อ่ะสวัสดีครับผมแอดมินล็อกอินนะฮะ และก็
อ่ะแอดมินล็อกอินเทียน
คนอื่นๆนะฮะ อันนี้คือผมจะแจกโค้ดนะฮะ เอ่อ มีอยู่สามโค้ด ไม่ใช่ผมฮะ แอดมินดิวนะฮะ แอดมินแอดมินฮะ
แอดมิน
เออ ผมจะแจก ผมจะแจกโค้ดนะครับ มีอยู่สามโค้ด
ครับ
ไม่รู้นะว่าคุณจะได้อะไรนะครับ แต่ว่าจะมี เอ้ย ช่างเถอะ
เพียงสามคนนะครับ
มันจะมีเอ่อโค้ดปีกเขียวแล้วก็โค้ดปีกดำนะครับ อ่าผม อันนี้คือคนที่แชร์มานะครับ
จะได้
คนที่แชร์มาเยอะๆอย่างนี้ ผมจะให้เพิ่มเป็น สิทธิ์หนึ่งเอ้ยช่างเถอะ
ของเข้าครับ
<laughs> อันนี้คือคนที่แชร์มาทั้งหมดก็จะมีสิทธิ์นะครับ จากห้าร้อยคนก็ปาบนะฮะจะเหลืออยู่สามคนเท่านั้นที่จะได้ไปนะครับ
ไปสองเท่าของราคาจริง
อ่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ และผมจะเริ่มสุ่มนะครับเอ่อคือแบบเอ่อยังไงอะสุ่มและถ้าสุ่มสามคนนะ และถ้าใครมีชื่อนะครับ ก็ให้มารายงานตัวที่เพจอีกทีนะครับ
กำลัง
ถ้าไม่มารายงานตัวผมจะตัดสิทธิ์คุณนะครับ ภายในวันนี้นะ อ่าผมจะเริ่มสุ่มครั้งที่หนึ่งแล้วนะครับ
เออ
เฮ้ย
ดิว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 ลากลากคนมาคุยด้วยได้ไหม
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
ไออะไรมาอาโยเลยก็ได้
อ่ะ
เอาอยู่ครับไม่เอาอยู่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวในเฟซมีคนชื่อภูมิจังได้แบ่งปันด้วยเหรอ <laughs> เฮ้ย มึงก๊อปอะไรมาเนี่ย คุณแอดมินริโพทางอ้อมครับ ชื่อว่าภูมิจังได้แบ่งปันนะ อ่ะ ผมไม่สนครับ อ่ะ ถ้าคนนี้ไม่มารายงานตัวนะครับ ผมก็จะตัดสินนะครับ คุณภูมิจังได้แบ่งปันนะครับ <laughs> ดู อ่ะ คนที่สองครับ
ครับ
คนที่สองครับ ตึ๊ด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  อืมเอา เอา
อาโย
เฮ้ย เฮ้ย คุณจิรวัฒน์นะครับ ปิญโยนะครับ ถ้าไม่มารายงานตัวคุณผมก็จะตัดสิทธิ์คุณทันทีนะครับ ภายในวันนี้ อ่ะ คนสุดท้าย ลุ้นกันใช่ไหมล่ะครับ
อยากได้
ผมก็อยากได้ครับ อ่ะ ผมจะเริ่มสุ่มคนสุดท้ายแล้วนะครับ กดไปแล้ว เงาเงาเงา
เฮ้ยพี่พี่โอเพร่าแบงค์มาถามด้วยเราเป็นแอดมินเพจเรา
อ้ายคุณปามี่ปรีดีนะครับอ่ะ
ฮัลโหล
และจะมีอยู่สามคนนี้นะครับ สามคนนี้ที่จะได้ ถ้าไม่มีใครมารายงานตัวนะครับ ผมก็จะตัดสิทธิ์คุณไปคือคนที่หนึ่งคุณ
ไม่ อ่ารายงานตัวภายในสิบนาที
สิบนาทีไอสัตว์วันนี้ครับ
เพราะเราต้องต้องรอเยอะ
ภายในวันนี้ครับ คือคนแรก
ไม่เอาสิบนาที
คุณภูมิจังได้แบ่งปันนะครับ ส่วนคนที่สอง
นะภูมิจัง
คุณจิรวัตรปิญโยนะครับ
เอ
คนที่สาม
่อดิวรักพ่อหลวงวะวะ
ปรามีปรามี่ปรีดีนะครับอ่าแต่ผมคล่องกับคนแรกมากเลยภูมิจังได้แบ่งปันนะครับ ไม่รู้ตัดที่อะไรของมันมา
อ่าคุณครับ
อ่ะ ก็ขอบคุณนะฮะที่เข้าร่วมกิจกรรม กิจกรรมดีๆแบบนี้อ่ามีที่เพจนี้เพจเดียวน่าจะใช่
ถามว่าบ่นอะไร
นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนและอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าไม่เป็นไร
ฮัลโหล ว่าไง
ครับ